อ่ะมาพูดถึงวัยรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องภาวะท้องไม่พร้อม
ค่ะ
คือไม่พร้อมคือว่ายังเรียนอยู่เลยอ่ะ
อืม
แล้วก็เกิดตั้งครรภ์ขึ้นมา
ใช่
ล่าสุดนิตยสารสุดสัปดาห์ค่ะ อุทิศเลยว่าในฉบับวันที่หนึ่งสิงหาคม
อืมอืม
จะมีภาพนะของเหล่าดาราชายที่มีชื่อเสียงหลายต่อหลายคน เป็นฉบับพิเศษเลยมาขึ้นปกอ่ะอย่างที่เห็นคือวันก่อนระบุไปเลย เขาพาหนุ่มๆเหล่านี้ไปที่ไหนรู้ป่ะ
ค่ะ
บ้านเออสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไท
เออ
ซึ่งที่นี่ก็เป็นที่สงเคราะห์อุปการะเด็กที่ทอดทิ้ง จากโรงพยาบาลเอยถังขยะเอยที่รกร้างตามที่สาธารณะเด็กเล่ร่อนไม่มีพ่อแม่มาอยู่ที่นี่ นายแบบที่มาร่วมถ่ายอันนี้ปั๊บโปเตโต้
อ่า
เออ
นะเราอาจจะต้องเบลอภาพเด็กนิดนึงนะคะเอ่อวงโปเตโต้ป้องณวัฒน์เมื่อสักครู่มีบอยปกรณ์มี
ค่ะ
ยี่สิบห้า hours นะคะ มีหลายอนันดา
อนันดาอืม
ไม่ได้ให้เขาไปได้ไปเห็นแล้วก็ให้หลาย ๆ คนได้เห็นว่าเนี่ยเด็กๆเหล่านี้คือเด็กๆที่ถูกทอดทิ้ง
อืม
นี่แบงค์วงแคลชจากการที่พ่อแม่นั้นท้องไม่พร้อม
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทิ้งเด็กตามที่ต่างๆนั่นเองนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยล้วนมีจิตกุศลอยากจะทำบุญ พอสุดสัปดาห์ติดต่อให้มาถ่ายแฟชั่นการกุศลนี้
ค่ะ
ก็ยินดีมาเลยที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางนักจิตวิทยาของสถานสงเคราะห์คือคุณอภิเชษฐ์ปานจรัตน์เนี่ยบอกเลยบอกว่าคือยุคนี้สมัยนี้คนเราก็มุ่งเน้นปากท้องไงทำมาหากินไงพ่อแม่ก็ไม่มีเวลาได้ดูแลลูก
อืม ค่ะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกไปไหนทำอะไร
อืม
กับใครติดอะไรอยู่ สมมติว่าพอมีปัญหาปุ๊บเกิดคบเพื่อนชาย
อืม
ค่ะ
หรือผู้ชายลูกชายก็ตาม แล้วไม่รู้ว่าตัวเองต้องป้องกันตัวเองยังไง
ค่ะ
ไปทำผู้หญิงท้องหรือผู้หญิงท้องขึ้นมาเนี่ยไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
ใช่
พ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นคือ
ไม่รู้จะเอายังไงดี
เรื่องมันนับหนึ่งตั้งแต่ต้นไม่ได้เล่าอ่ะพอมาถึงมันถึงสิบแล้วอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็ไม่กล้าที่จะพูด
อืม
ก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองโดยโดยการเนี่ยคลอดลูกออกมาแล้วก็ไปทิ้งตามที่ต่างๆ แล้วก็ดูได้จากสถิติของสถานเด็กอ่อนพญาไทเพียงแห่งเดียวนะยังไม่รวมที่อื่นนะที่อุปการะเด็กและเกิดถึงห้าขวบชายหญิงเนี่ยตอนนี้กว่าสองร้อยแปดสิบคน
ค่ะ
ค่ะ
อายุของแม่เด็กที่มาทิ้งเมื่อก่อนเนี่ยสิบห้าถึงยี่สิบห้า
อืม
แต่เดี๋ยวนี้
เท่าไหร่
สิบสามปี
โอ
โอ
และบางค้นต่ำกว่านั้น
้ โอ้
ค่ะ โอ้ย
อืม
นี่คือเรื่องจริงที่เกิด
คือไม่คือเข้าใจเลยอ่ะ
อืม
ใช่ที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยจริงๆ
เพราะเป็นแม่ไม่ได้อ่ะ
ครั้งนี้เขาก็เลยต้องรวบรวมเอาดารานอกเหนือจากที่กล่าวไปแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เออ
ยังมีศิลปิน อาร์ เอส มีบอสเบนคชาเต่าต้นจากบ้าน เอ เอฟ ด้วยนะคะนะคะแล้วก็มีที่ได้กล่าวชื่อไปเอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนักจิตวิทยาแล้วก็หนึ่งในตัวแทนดาราก็คือบอยปกรณ์เชิญค่ะ
ค่ะ
ผมไม่โทษแม่เด็กผมโทษแม่ของแม่สังคมผมโทษถัดถัดไปแม่เด็กยังวัยรุ่นแม่ที่ทิ้งลูกน่ะถ้าเป็นแม่ที่ได้รับการดูแลที่ดี ได้รับการดูแลที่เอาใจใส่ใกล้ชิดนะครับเขาไปพลาดตั้งครรภ์มาเขาไม่ทิ้งลูกครับเพราะเขาได้รับความรักมาจากแม่ของเขาเพราะฉะนั้นแม่ที่ทิ้งลูกก็คือหญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยถูกดูแลได้ความรักจากยายถ้าเด็กคนหนึ่งได้ความรักมาจากยายจากพ่อแม่จากครอบครัวเขาไปพลาดมีลูกกี่คนเขาก็ไม่ทิ้งครับ
อยากจะให้ระลึกไว้เลยว่าเราเป็นเป็นผู้หญิงเรื่องของความรักนวลสงวนตัวเรื่องของ การไม่ชิงสุกก่อนหามก่อนวัยอันควรเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอันดับหนึ่งเลยของผู้หญิงก็ว่าได้อะไรผู้ชายด้วยครับจริงมันต้องอยู่ในช่วงที่ถึงวัย ถึงวุฒิภาวะต่างๆทั้งความคิดทั้งการวางตัวทุกอย่างมันต้องแบบเหมาะสมมันต้องพร้อมแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะทำอะไรลงไปคุณต้องแน่ใจแล้วว่า คุณพร้อมหรือเปล่าที่คุณจะรับผิดชอบสิ่งที่จะตามมา
อืม
อืม
บางทีเราไม่คิดไงเราคิดว่าเอ้ยรักกันสนุกสนานกันไปมีอะไรกันไปแต่เราไม่คิดไงว่ามันจะเกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่างที่นักจิตวิทยาของสถานสงเคราะห์บอกก็คือว่าไม่ใช่แค่ตัวแม่เด็กหรือว่าตัวผู้ชายตัวพ่อเด็กแต่ตัวแม่ของแม่เด็กหรือว่าพ่อของแม่เด็กอีกทีที่จะต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อมันจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหานี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ
อืม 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 ค่ะจริงๆขอบคุณน้ำใจสุดสัปดาห์มากๆขอบคุณน้ำใจดาราหลายๆคนเลยที่ลงมาทำเรื่องนี้นะคะ
อืม ค่ะ อืม